นี่มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบว่าวนะ ป๊าป๊าเจอข้างทางก็เลยซื้อมา เบมเบมกินแต่ เบมกินแต่นั่นน่ะมันฝรั่งอ่ะ มันฝรั่งมันให้พลังงานเยอะนะ เด็กไม่ต้องกินเยอะ อ้าว แตกหมด อ่ะ เอาไปให้อาม่าเลย เอาไปให้อาม่า เนี่ย ซื้ออันละ20ถือดีๆนะ เดี๋ยวป๊าไปเก็บเองเป็นเปล่า ป๊าป๊าต้องรีบช่วยเบมแกะแล้ว ไม่งั้นแตกหมด หยิบได้เลย ป๊าป๊าแกะให้เรียบร้อยแล้ว เอามือเข้าไปในถุงเลย อ่ะ ล้วงลึกหน่อยนะ ล้วงลึกหน่อย เป็นไงบ้าง กินครั้งแรกเป็นไงบ้าง ป๊าก็ช่วยเขาซื้อนะ เนี่ย เศรษฐศาสตร์มันก็เป็นเงี้ย มีการแลกเปลี่ยนกัน เงินตา เงินเขาได้เงินป๊าป๊าไป บางทีเขาก็ เอาไปซื้อของกินได้ ซื้อข้าวกิน หรือว่าลูกเจ็บป่วยเขาก็พาไปหาหมอได้ เอาไปเป็นค่าเทอมก็ได้ เศรษฐศาสตร์มันก็เป็นเงี้ย เศรษฐศาสตร์ตามความหมายของอดัมสมิธเนี่ย เขาบอกว่าเป็นการจัดสรร ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เพื่อความต้องการไม่จำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เนี่ย เบมเบมเข้าใจไหมความหมาย กินเลย โอ้ย กินชิ้นใหญ่เลย เอาออกจากถุงได้ไหมน่ะ เอาออกจากถุงได้ไหมน่ะ ต้องแก้ปัญหานะ เอาสองมือไปเลย อุ้ย เสียงดังก๊อบเลยเหรอ กรอบเหรอ กรอบเหรอ กินสองมือเลยเหรอ เนี่ยเบมเบม แบงค์20เนี่ย 1ใบ ก็แลกข้าวเกรียบมาเนี่ย ข้าวเกรียบว่าวได้1ถุง หรือข้าวเกรียบ2มือกินรอบบ้านไปเลย แล้วจะอิ่มไหมเนี่ย
เดี๋ยวไม่ทำมันนะเดี๋ยวกระปุกนะ
เดี๋ยวจะตกนะ แล้วตัวเองไม่กลัวตกเหรอ
ก็จบแล้ว
อร่อยเปล่า
อร่อย
อร่อยนะข้าวเกรียบว่าว เขาทำมาใหม่ๆอะนะ
อร่อยอะป๊าป๊า
เออ นี่เบมเบมยังกินไม่แตกเลยเนี่ย เออป๊าป๊ากินแตกไปหลายชิ้นนะ กินยังไม่หกเลยเนี่ย อ่ะป๊าป๊าให้เบมเบมกินแล้ว บ๊ายบายส่งจุ๊บมา
ถึงจุ๊บ
อ๋อโตแล้วไม่ส่งจุ๊บแล้ว กินหกแล้ว เอ้ยเชื้อโรคมองไม่เห็นหรอเชื้อโรคมองไม่เห็นไม่จริงนะ ทฤษฎีนี้ไม่จริงนะ หล่นปุ๊บถ้ามันมีเชื้อโรคอ่ะเชื้อโรคมันก็เข้าปั๊บเลยนะ